ผมต้านะครับศักดาบุญกิติพรนะครับเป็นเจ้าของกิจการร้าน The Yard Restaurant สาทร สิบเอ็ด ครับผมที่มาที่ไปนะครับจริงๆมันเกิดจากการที่เราอ่ะเป็นคนที่ชอบดูอสังหาครับแล้วก็แบบเอ่ออาจจะมีความแบบชอบบ้านเก่าอะไรเงี้ยครับเวลามีบ้านเก่าๆเราก็จะมาแบบ survey ว่าเอ๊ะที่แห่งนี้เหมาะกับการที่จะเอามาทำพัฒนาเป็นอะไรได้บ้างนะครับข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบใกล้ๆเลยร้อยเมตรไปเนี่ยก็เป็นแบบอาคารสำนักงานออฟฟิศต่างๆต่างชาติเยอะอะไรเงี้ยครับผมเลยคิดว่าน่าจะทำคอนเซปต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นจุดลงตัวกันระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกกับตะวันออกมาบรรจบกันณจุดตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของการทำร้าน The Yard ซึ่งคอนเซปต์ก็เป็น East Meets West นะครับก็คือจะมีทั้งอาหารตะวันตกและอาหารตะวันออกเสิร์ฟพร้อมกันอยู่บนโต๊ะเดียวกันเลยนะครับเน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงนะครับอย่างส่วนใหญ่เป็นอาหารยุโรปใช่ไหมครับก็จะเป็นเมนูที่ต้องใช้วัตถุดิบที่นำเข้าก็มีจากทั้งอิตาลีและฝรั่งเศสก็จะใช้แบบ มาแบบสดๆเลยนะครับให้ลูกค้าสัมผัสถึงความสดและมีคุณภาพของวัตถุดิบมันก็จะช่วยให้อาหารอร่อยด้วยนะครับถ้าเป็นแบบหลายๆตัวที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับก็เน้นของจะรับจาก ซี พี มาด้วยนะครับก็มีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่หรือไข่ต่างๆนะครับอันนี้ก็เราก็มั่นใจในวัตถุดิบของเขาอยู่แล้วนะครับที่มี standard สูงอยู่แล้วนะครับซี่โครงหมูคุโรบุตะนะครับตัวนี้ก็เป็นของ ซี พี เหมือนกันนะครับแล้วก็เอามาอบนะครับซึ่ง ก็จะมีซอสที่ใช้ในการหมักและอบเนี่ยก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านก็จะได้รสชาติออกมาที่กลมกล่อมลงตัวแล้วก็เนื้อก็นุ่มมากนะครับพิเศษที่จะทำในช่วงวาเลนไทน์เหมือนกันนะครับเรียกว่าเจรูซาเล็มอาร์ติโชกนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงอาร์ติโชกโดยทั่วไปเราจะมีหน้าตาจินตนาการว่ามันเป็นดอกๆสีเขียวๆใช่ไหมครับแต่พอมันเป็นเยรูซาเล็มอาร์ติโชกเนี่ยมันมันมาเป็นหัวหัวครับข้างในเนื้อสีขาวซึ่งตัวนี้เราก็เหมือนเอามาบดเอามาปั่นนะครับแล้วก็เอามาทำให้เป็นโฟมทานเนี่ยจะเสิร์ฟเป็นถ้วยนะครับครับแล้วก็มีเนื้อ sponge cake สีชมพูให้ตกแต่งน่ารักน่ารักรับวันวาเลนไทน์เนี่ยครับผมอย่างมาตรการของเรานะครับก็แน่นอนต้องเว้นระยะห่างอยู่แล้วตอนนี้เราจะให้ลูกค้านั่งห่างโต๊ะเว้นโต๊ะนะครับเพื่อให้มันได้ระยะประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับพอลูกค้าเข้ามาปุ๊บเราก็มี ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะครับมีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการนะครับรวมไปถึงจะมีระบบที่ทางร้านทำขึ้นมาเองสำหรับให้ record ข้อมูล ลูกค้าที่มาทานที่ร้านได้นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะไอซ์ก็นั่งอยู่ภายในร้าน The Yard Restaurant นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นไอเดียดีๆเลยนะคะสำหรับการมา dinner date ในโอกาสพิเศษนะคะ อย่างวันวาเลนไทน์หรือจะเป็นเทศกาลต่างๆ หรือว่าใครอยากจะทำให้วันธรรมดาธรรมดาเป็นวันที่แสนพิเศษก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศของร้านที่นี่นะคะ สวยหรูแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยค่ะ มาเริ่มต้นที่จานนี้เลยค่ะ ขอเอาใจสาวๆ ที่กลัวอ้วนกันก่อนเลยนะคะ และมาต่อกันด้วยเมนูนี้เลยค่ะ ริซอตโต้ซีฟู้ดนะคะ ก็คือเป็นเมนูข้าวสไตล์อิตาเลียนนั่นเองค่ะ มีทั้งปลาหมึกหอยกุ้งนะคะ แน่นจานเลยแบบนี้เลย แล้วจานต่อไปค่ะ คือใหญ่ มากๆ จานนี้เลยค่ะ เขาก็คือสเต็กซี่โครงหมูคุโรบุตะนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะทางร้านนะคะ เขาก็เลือกใช้เป็นซี่โครงหมูดำ ซี พี คุโรบุตะนั่นเองค่ะ แล้วเขาใช้วัตถุดิบที่ดีนะคะ มาบวกกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ซึ่งทำให้สเต็กจานนี้นะคะ อร่อยนุ่มหอมฉ่ำไม่เหมือนใครเลยค่ะ สเต็กซี่โครงหมูดำ ซี พี คุโรบุตะของเขาเนี่ยหอมนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ พูดถึงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ เราจะขาดไม่ได้เลยกับเมนูเหล่านี้ค่ะ ทางร้านนะคะเขาก็ได้ดัดแปลงเมนูที่มีอยู่แล้วของทางร้านให้มาสอดคล้องกับวันวาเลนไทน์ค่ะ อย่างเช่นเมนูนี้เลยค่ะ เป็นโรซินี่ค่ะ เขาก็เป็นสเต็กเนื้อสันในนะคะ top ด้วยฟัวกราค่ะ เสิร์ฟคู่กับ butternut ค่ะทำเป็นรูปหัวใจน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มาต่อกันที่เมนูนี้ค่ะ ที่เห็นสีสันแบบแดงอมชมพูน่ากินแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาคือปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ แต่ว่าทางร้านนะคะนำมาดองกับน้ำบีทรูทนะคะทำให้สีสันออกมาหน้าตาน่ากินแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับสตรอเบอรี่ครีมซอสค่ะ และมาต่อกันด้วยเมนูนี้ค่ะ ปกตินะคะ ทางร้านจะเสิร์ฟเมนูนี้เป็นซุปแบบร้อนนั่นเองค่ะ หน้าตาเขาเหมือนขนมนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นอาหารคาวค่ะ แต่ในเทศกาลวาเลนไทน์นั้นเขาจะเสิร์ฟเป็นซุปเย็นแบบนี้ค่ะ ที่เห็นสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็คือบีทรูท sponge นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเค้กกลิ่นบีทรูทนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มี crispy bread ด้วยค่ะ ที่เห็นบนโต๊ะนี้นะคะ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะของเมนูอาหารที่ร้าน The Yard Restaurant นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะ ก็มาได้เลยค่ะ ที่โครงการ Hidden Yard ซอยสาทร สิบเอ็ด นะคะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจมาทานที่ร้านนะครับ สามารถโทรมาจองหรือว่า แอดไลน์เรามาเพื่อจองทานที่ร้านได้นะครับ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ไปจนถึง สี่ทุ่มครับผมทุกวันครับผมไม่ว่าจะมาทานกับครอบครัวหรือมา ทานกับกลุ่มเพื่อนนะครับ หรือว่าอยากจะสังสรรค์ รวมไปถึง มาทานในช่วงวาเลนไทน์มาเป็นคู่รักนะครับ ก็ลองมาที่ร้าน The Yard Restaurant นะครับ ก็มีอาหารให้เลือกค่อนข้างหลากหลายกว่าร้อยเมนูนะครับ รับรองว่าต้องมีเมนูที่โดนใจ คุณผู้ชมแน่นอนครับผม